สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะผมอยู่กับผมช่างนอโซล่าเซลล์นะครับ พบกันเหมือนเดิมนะผมนะครับวันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับอยู่ที่ร้านนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมนะครับสำหรับ บ่อบาดาลนะครับบ่อใหม่นะครับแล้วก็แทงน้ำนะผมนะครับที่เราทำขึ้นมานะเพื่อจะใช้ ประโยชน์นะผมนะครับภายในตัวร้านนะครับตัด ปัญหานะผมนะครับสำหรับ น้ำไม่พอใช้นะผมนะครับเราก็มีที่กักเก็บน้ำนะผมแล้วก็ปล่อย ลงนะครับให้มันอัดโดยอัตโนมัตินะผมนะครับไม่ต้องใช้ แรงดันจากตัวให้โข่งนะผมนะครับนี่ครับผมนะพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับ ภายในร้านนะผมนะครับแต่ว่าอยู่ด้านหลังนะผมนะครับ นี่ครับเนื้อที่ก็ประมาณสามไร่นะผมนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ได้เจาะบ่อบาดาลมาแล้วนะผมนะครับหนึ่งครั้งนะผมนะปรากฏว่าน้ำไม่พอใช้นะครับแล้วก็น้ำค่อนข้างจะเค็มนะผมนะผมก็เลย ได้เจาะขึ้นมาใหม่นะผมนะเพิ่งเจาะเสร็จเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ลองเทสน้ำดูนะครับผมทั้งวันนะครับเพื่อจะให้ตาน้ำนะครับขยายตัว กว้างขึ้นนะครับแล้วก็ให้น้ำใสนะครับเราถึงจะ ดูดขึ้นแท้งนะผมนะครับนี่ครับผม บ่อนี้ก็เจาะไปทั้งหมดนะผมนะครับประมาณ สิบเจ็ดเมตรนะผมนะครับสิบเจ็ดเมตรนะครับแล้วก็หย่อน submerse นะผมนะไปที่สิบหกเมตรนะครับปรากฏว่าน้ำไม่ขาดนะครับน้ำใช้ ไหลดีนะผมนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับน้ำก็ถือว่า ไม่จืดมากนะผมนะครับแล้วก็ไม่เค็มนะผมนะไม่เค็มมากนะครับก่อยๆนะครับแต่ก็ใช้ ประโยชน์ได้นะผมนะครับเราก็เลยใช้จากบ่อนี้นะผมนะครับ แล้วก็อีกบ่อหนึ่งนะผมนะครับอยู่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไป เยี่ยมชมนะครับสำหรับบ่อแรกที่เราเจาะนะครับเจาะไปที่สี่สิบเมตรนะปรากฏว่า น้ำค่อนข้างจะเค็มนะผมแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะผมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เจอปัญหานะครับเหมือนกรณีนะครับเหมือนของผมนะผมนะปรากฏว่า เจาะมาแล้วเนี่ยน้ำเค็มนะครับอย่าย่อท้อนะผมนะครับลองหาพื้นที่นะครับเจาะใหม่นะครับภายใน ตัวสวนหรือว่าตัวบ้านของเรานะผมนะครับอาจจะมีน้ำจืดนะผมนะครับ ตาน้ำจืดเนี่ยจะอยู่ก่อนตาน้ำเค็มนะผมนะครับบางทีเราเจาะลึกเกินไปนะครับมันก็ทำให้ ไปพบตาน้ำเค็มนะครับแล้วก็น้ำใช้งานไม่ได้นะผมนะครับเหมือนของผมนะครับ ผมก็เลยเจาะใหม่เลยนะผมนะครับ นี่ครับ สำหรับแทงน้ำนะผมนะครับความสูงนะครับความสูง ตัวแทงตัวนี้นะผมนะครับอยู่ที่สี่เมตรนะครับแล้วก็รวม หลังคานะผมนะครับอยู่ที่หกเมตรนะผมโดยมาตรฐานนะครับแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะผมก็ไว้ แทนหลังคาเลยนะผมนะครับอยู่ด้านบนนะครับด้านบนหอถังนะครับ แล้วก็ประโยชน์นะครับผมนะครับเยอะมากนะครับสำหรับตัวแทงน้ำเนี่ยครับผม หนึ่งเลยเราจะเปิดน้ำตอนไหนนะผมนะครับก็ได้นะครับ จะดีนะครับจะดีกว่าหอยโข่งนะครับอย่างอย่างเยอะเลยนะผมนะครับหอยโข่งนี่เราจะสมมุติว่าเราไม่มีไฟฟ้านะผมนะครับ ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ ถ้าเราใช้หอยโข่งของ ดี ซี บัลเลตนะผมนะครับมันต้องใช้พลังงานจากแสงแดดนะครับ ถ้าตัวนั้นนี่ตอนกลางคืนเราไม่สามารถเปิดนะครับเปิดรดต้นไม้นะครับหรือว่าจะเปิดเข้า ใช้ในตัวบ้านนะผมนะครับภายในห้องน้ำเนี่ยไม่ได้นะผมนะครับ มันต้องอาศัยพลังงานแดดอย่างเดียวนะผมนะแต่ว่าหอถังนี่เราจะ เปิดตอนไหนก็ได้นะผมนะแล้วก็ น้ำนะผมนะครับน้ำนี่มันจะ กักเก็บไว้นะผมนะครับตามจำนวน ตัวถังนะครับถ้าเราใช้ถัง สามพันลิตรนะผมนะครับน้ำก็จะมีอยู่ใน สามพัน ลิตรนะผมนะครับเราก็เหลือๆจากตอนกลางคืนนะครับที่เราจะใช้น้ำนะผมนะครับเหมือน กรณีนี้นะผมนะครับตอนแรกก็คิดไว้จะใช้เป็นตัวหอยโข่งนะผมแต่ คิดดูแล้วตอนกลางคืนนี่เราไม่มีน้ำใช้แน่นอนนะผมนะเพราะว่า ต้องอาศัยนะครับจากแสงแดดเท่านั้นนะผมนะครับก็เลยทำ ในส่วนของหอถังแบบนี้ขึ้นมานะผมนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ กำลังจะทำ ดันสปริงเกอร์นะผมนะครับหรือว่าจะ ใช้ภายในตัวบ้านนะที่ว่าไม่มีไฟฟ้านะผมนะครับ อยากประหยัดต้นทุนนะผมนะครับอยากจะทำแบบนี้นะผมนะครับก็ได้เหมือนกันนะผมนะครับทำหอถังแบบนี้ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะผมนะครับเราเปิดขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะใช้งานตอนไหนเราก็ เปิดใช้งานได้นะผมนะครับแล้วก็แรงอัดเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะมากนะผมนะครับยิ่งความสูง เท่าไหร่นะผมนะครับมันก็จะอัดแรงเท่านั้นนะผมนะครับถังเราก็ เลือกเลยนะผมนะครับจะเอา สองพัน ลิตรนะครับหรือว่าจะเอา สามพัน ลิตร ห้าพัน ลิตรนะผมแล้วแต่เราเลยนะผมนะครับ นี่ครับผมก็เลือกเป็น ถัง สามพัน ลิตรนะผมนะครับ สามพัน ลิตรเนี่ยครับก็น่าจะเพียงพอสำหรับ ใช้จ่ายในตอนกลางคืนนะผมนะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะผมก็จะ เปิด รดต้นไม้บ้างนะผมนะครับต้นไม้ก็ลงไป หลายหลายชนิดนะผมนะครับไม่ว่าจะเป็น ลำไยนะผมนะครับลำไยนะครับแล้วก็ ประดู่นะผมนะครับ แล้วก็ต้นแคนานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็น ต้นพยุงนะผมนะพยุงไทยแล้วก็พยุงไหหลำนะผมนะครับนี่ครับ น้ำที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็ไม่ใช่น้ำฝนนะผมนะเปิดจาก โซล่าเซลล์นะบ่อที่แล้วนะครับเราเปิดลง ไว้เกือบเต็มนะผมนะครับ เราก็พักน้ำนะผมนะครับพักน้ำให้มัน หายเค็มนะผมนะครับ นี่ครับ บรรยากาศภาย หลังร้านนะผมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ เจอปัญหาน้ำเค็มนะผมให้ ทำแบบลักษณะนี้นะผมนะครับขุด สระน้ำนะเพื่อจะ ลดกรดลดด่างนะครับแล้วก็ลดเค็มนะผมนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับผมบ่อนี้ก็คือเป็นบ่อบาดาลนะครับบ่อที่แล้วนะครับที่เราเจาะขึ้นมานะผมนะครับ บ่อนี้ก็หยุดการใช้งานนะครับเนื่องจากเค็มนะครับผมนะครับเจาะลึกเกินขนาดนะผมนะครับ เจาะไปที่สี่สิบเมตรนะผมนะครับ ปรากฏว่าเจอตาน้ำเค็มนะครับ ถ้าเราเจาะลึกนะผมนะครับบางพื้นที่เนี่ยจะเค็มนะผมนะครับถ้าเราเจอน้ำจืดแล้วก็ เพียงพอใช้แล้วนะผมนะครับเราไม่จำเป็นนะครับที่จะ ต้องเจาะลึกนะผมนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเจาะลึกลงไปเนี่ยครับผมนะครับมันจะเจอปัญหาเหมือน กรณีของผมนะผมนะครับฝากเตือนไว้ด้วยนะสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะผมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะ ใช้งานไม่ได้นะผมนะครับ นี่ครับน้ำจากโซล่าเซลล์นะครับล้วนๆเลยนะครับในสระหลังร้านนะครับ สำหรับท่านใดนะผมที่ สนใจนะครับเกี่ยวกับ ระบบโซล่าเซลล์นะครับหรือว่า ตัวแทงน้ำนะผมนะครับ ก็ติดต่อทีมงานเราได้นะผมนะครับทางทีมงานของเรานะผมก็รับ ทำในส่วนของแทงน้ำด้วยนะผมนะครับ ท่านต้องการความสูงประมาณไหนนะครับท่านก็ โทรมาแนะนำได้นะผมนะครับหรือว่าโทรมาสอบถามได้นะผมนะครับโดยประมาณก็สี่เมตรนะผมนะครับไม่เกินนี้นะครับ นี่ครับผมสี่เมตรก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงนะผมนะครับแล้วก็รวมหลังคา ไปอีกสองเมตรก็ก็เป็นหกเมตรนะผมหรือว่าท่านใดอยาก ได้เฉพาะแทงน้ำนะผมนะครับไม่รวมหลังคานะครับ หรือว่าท่านใดนะครับที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับกับทางร้านเรานะครับผมมาแล้วนะครับ ที่ว่ามีฐานของโซลาร์เซลล์อยู่แล้วนะครับผมอยากได้แต่ตัวแทงน้ำนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะผมนะครับทางทีมงานของเราก็ติดตั้งนะผมนะวันเดียวเสร็จนะครับสำหรับตัวแทงน้ำนะเพราะว่าเรา จะประกอบนะผมนะไปที่ร้านนะผมนะครับเราก็ใส่รถไปแล้วก็ไปตั้งได้เลยนะผมนะครับ นี่ครับ สำหรับ ร้านใหม่นะผมนะครับก็อยู่ที่นะครับ พิกัดนะผมนะครับอยู่ที่บ้านคูเมืองนะผมนะครับ ตำบลเมืองเกษตรนะผมอำเภอขามสแกแสงนะครับจังหวัด นครราชสีมานะผมนะครับใครผ่านไปผ่านมานะผมนะครับ ก็แวะนะครับผมแวะเยี่ยมชมได้นะผมนะครับเกี่ยวกับโซล่าเซลล์นะครับหรือว่าจะ มารับชมนะครับ อุปกรณ์นะครับโซล่าเซลล์นะครับไม่ว่าจะเป็นแผงนะครับเป็น แบตเตอรี่นะครับหรือว่าจะชุดนอนนาหรือว่าจะอะไรทั้งสิ้นนะผมนะครับหลอดไฟนะครับโคมไฟเรามีจำหน่ายนะครับ สำหรับวันนี้นะผมก็พา เอฟ ซี นะครับมาเยี่ยมชมนะครับ นี่ครับ เหลือ เหลือปลานะผมนะครับปลาว่าจะซื้อมาปล่อยนะครับ น้ำก่อยๆนี่น่าจะเหมาะกับ ปลานิลนะผมนะครับปลานิลน้ำก่อย เนี่ยผมวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะผมนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่ เคยเจาะมาแล้วนะครับผมอย่าย่อท้อนะผมถ้าเจอน้ำเค็มนะครับ ก็ลอง หาพื้นที่นะผมนะครับที่ เจาะใหม่นะผมนะครับอาจจะเจอน้ำจืดนะครับเหมือนอของผมก็ได้นะผมนะครับสำหรับวันนี้ ผมช่างนอตโซลาเซลล์นะครับก็ขอตัวลาทุกคนท่านนะครับไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ